สวัสดีครับ วันนี้น้องบีลีฟมาสะพานข้ามแม่น้ำแควใช่ไหมครับ โอเค มารีวิว สะพานข้ามแม่น้ำแควนี่อยู่จังหวัดอะไรครับ กาญจนบุรี เอาอยู่ตรงไหนจะเดินตรงไหน ไปพาเพื่อนๆไปดูเลย หูใส่หมวกสีส้มด้วย สุดยอดเลย โอ้ค่อยๆเดินนะครับ โอ้โห น้องบีลีฟ <laughs> หันมามองคุณแม่บ้างก็ได้นะ ใช่ เดินดีๆนะครับ บิลีฟครับ
จะถ่ายกันไหมล่ะจะถ่ายให้ไปเดี๋ยวจะเดี๋ยวถ่ายสามคนเดี๋ยวไว้เซลฟี่ก็ไม่ได้เอามา
โอ้โห อะไรครับ อ๋อ จะไปเดินตรงนู้นเหรอครับ อ๋อ ได้ได้เลยครับ ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินครับ รอก่อนนะครับ ไปเลย อันนี้ อันนี้เราเดินกันอยู่ที่ไหนน้องบีลีฟ ทางรถไฟ เมื่อกี้น้องบีลีฟเห็นรถไฟใช่ไหม เดินดีๆครับ เดินดูทางด้วยลูก เดินดูทางด้วยนะครับ ครับครับครับ เดินดูทางด้วย เดินดูทางด้วย ใช่ ครับ โอ้โห น้องๆดูสิคะ ครับ เอาเดินไปเดินไป ไปเดิน ไหนดูสิ โอ้ น้องบิลีฟ ครับลูก ไหน ไหนดูอะไร โอ้ น้องๆ ค่อยๆ ค่อยๆ ทำไมอ่ะ ทำไมไม่ใส่หมวกอ่ะ ทำไมน้องบีมไม่ใส่หมวก ฮะ อ๋อ มีแว่นอยู่แล้ว ก็เลยไม่ใส่หมวก อ่ะ เดินไปเดิน ค่อยๆเดินครับ โอเค อ่ะ ในระหว่างเดินน้องบีลีฟก็แนะนำด้วยสิ แนะนำด้วย แนะนำด้วย อันนี้มันคือที่ที่ไหนนะน้องบีลีฟ พูดด้วยสิ ฮะ อ๋อ หมวกเหรอ โอ้ยน้องๆ แล้วเราก็จะเห็น อืม อะไรอ่ะ องค์แม่กวนอิม องค์แม่กวนอิมอยู่ริมนู้นด้วยนะคะ เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆใจเย็นๆ ค่อยๆเดินไป อากาศ ร้อนไหมคะ ร้อน ร้อนเหรอ อากาศร้อนเหรอครับ ค่อยๆเดินนะ เดินไปเลยครับ น้องบิลีฟ เดินไปแล้วก็เดินกลับไปเลยครับ วิวบรรยากาศโดยรอบๆนะคะน้องๆ วันนี้ถือว่า มาในกล้องนะน้องๆ เดินดีๆลูก บรรยากาศดีใช่ไหม โอเค จะเดินตรงไหน ใส่บาตรใส่ปลาไหม เท่าไหร่คะ
หกสิบจ้ะ
เอาหกสิบปะปล่อยปลาหน่อยเร็ว
จ้ะปลาธรรมดานี่
ปลาอะไรคะ
ปลาปลานั่นจ้ะปลาไล่เอา
อ๋อ
หกสิบในช่วงร้อยตามตรง ตรงร้อยตามตรงนะ ยายจำเองก็เหมือนกัน
น้องบิลลี่ปล่อยปลานะครับ อ่ะน้องบิลลี่อ่ะ ปล่อยปลา ปล่อยปลา อ่ะให้
ดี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 
ให้คุณยาย
ไม่ใช่ตังค์ล้นหมด
อ่ะให้คุณยาย
นั่นน่ะ
โอเค
หน้าปลาเลยหยิบไปเลย
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร อ่ะน้องบิลลี่เอาวางไว้ เอาวางให้ให้เขาให้ ให้ปล่อยตรงนี้แหละ
ให้เขาไปให้ไม่ไปก็เหอะลูก มาสะเดาะเคราะห์มันบ้างเออ
ปล่อยที่ไหนเนี่ย อุ้ยอุ้ยน้องบิลลี่ปล่อยตรงนี้เลยได้ไหม
ได้ไปเลยหนูให้จับมันไว้สิ
โอ้ยแต่ตรงนี้จะปล่อยยาก
ได้ไปได้ไม่กลัวหรอกยายจับอีกอย่างนั่งเนี่ย
ไม่เป็นไรให้ไว้คุณยายไว้น้องบีให้คุณยายไว้
ฮะ
เอาให้คุณยายไว้ปล่อยให้ขายต่อนะ
อืม
จ้ะไว้ให้ขายต่อไป น้องบีลีฟไป โอเค เดินกันไปเลยครับ ฮะ ไปเลย น้องบีลีฟเดินไปเลย หล่อใช่ไหมน้องบีลีฟหล่อไหม ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน ไป เดินอีกนิดนึงครับ จะถึงแล้ว เดินอีกนิดนึง นี่น้อง นี่ที่เดินอยู่มองจะเห็นโรงแรมนี้แครีด้วยนะคะ ค่อยๆเดินไป <laughs> ไป น้องบีลีฟครับ เป็นไงมั่งวันนี้คุณแม่คุณแม่พามาสนุกไหม สนุกเหรอครับ ชอบไหมอ่ะ ชอบไหม โอเค ถ้าอย่างนั้นน่ะชอบอ่ะ เดี๋ยวคุณแม่จะให้น้องบีลีฟเดินไปสุดทางนู่นเลยนะ โอเค งั้นวันนี้ แค่นี้ก่อน บอกเพื่อนๆก่อน ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ช่องน้องบีลีฟด้วยนะครับน้องๆ บ๊ายบาย